ท่ามกลางตึกสูงระฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร ยังมีพื้นที่รกร้างพื้นหนึ่งที่ถูกกาลเวลากลืนกิน ที่นั่นคือที่ตั้งของคฤหาสน์โบราณ สถาปัตยกรรมตะวันตก ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี รั้วเหล็กดัดขึ้นสนิมขระ ถูกเถาวัลย์เลื้อยพันจนแทบมองไม่เห็นรูปทรงเดิม กลุ่มนักสำรวจบ้านร้าง 4 คน นำโดยคเชนทร์ ชายหนุ่มรูปร่างสันทัด ผิวเข้ม ผู้เป็นหัวหน้าทีม ยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ที่แง้มอยู่เล็กน้อย ข้างกายเขาคือนลิน หญิงสาวร่างเพรียวในชุดทะมัดทะแมง ผู้มีสายตาหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ถัดไปคือภพ ชายหนุ่มอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม ที่สะพายกล้องวิดีโอราคาแพง เตรียมพร้อมบันทึกทุกย่างก้าว และสุดท้ายคือวาทิต ชายร่างกำยำ ผู้มีท่าทีไม่ยี่หระต่อคำร่ำลือใดๆ ทั้งสิ้น แสงสุดท้ายของวันสาดส่องกระทบกระจกหน้าต่างที่แตกร้าว สะท้อนภาพเงาตะคุ่มของพวกเขาให้ดูบิดเบี้ยวผิดส่วน คเชนทร์มองเข้าไปในความมืดหลังประตูนั้น ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เมื่อทั้งสี่ก้าวผ่านธรณีประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นของฝุ่นและไม้ผุพังก็ปะทะเข้ากับจมูกอย่างรุนแรง โถงกลางของคฤหาสน์ยังคงไว้ซึ่งร่องรอยของความหรูหราในอดีต บันไดโค้งขนาดใหญ่ทอดตัวขึ้นสู่ชั้นบน แต่ราวบันไดแกะสลักก็เต็มไปด้วยหยากไย่ เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงถูกคลุมด้วยผ้าขาวที่บัดนี้กลายเป็นสีเหลืองหม่นและเต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ ภพเปิดไฟฉายคาดหัวแล้วเริ่มบันทึกภาพทันที ลำแสงจากกล้องของเขากวาดไปทั่ว เผยให้เห็นละอองฝุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศราวกับมีชีวิต นลินกอดอกตัวเองแน่น เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศ และความเงียบที่หนักอึ้งจนน่าอึดอัด มันเป็นความเงียบที่ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง หรือเสียงจากภายนอกเล็ดลอดเข้ามาได้เลย ราวกับว่าคฤหาสน์หลังนี้ได้ตัดขาดตัวเองออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง คเชนทร์ให้สัญญาณมือให้ทุกคนเดินสำรวจไปอย่างเงียบเชียบที่สุด เสียงฝีเท้าของพวกเขาก้องกังวานไปทั่วโถงกว้างอย่างผิดปกติ ทุกย่างก้าวดูเหมือนจะปลุกความทรงจำอันมืดมิดของสถานที่แห่งนี้ให้ตื่นขึ้น วาทิตเดินนำหน้าไปอย่างไม่เกรงกลัว ใช้เท้าเขี่ยเศษซากปรักหักพังบนพื้นเพื่อเปิดทาง แสงไฟจากไฟฉายของแต่ละคนตัดกันไปมาในความมืด สร้างเงาประหลาดที่เต้นระริกอยู่ตามผนังและเพดาน นลินรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นชานับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองพวกเขาจากทุกมุมมืด เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ แต่ความรู้สึกขนลุกที่ท้ายทอก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในตัวคฤหาสน์บรรยากาศก็ยิ่งกดดันและน่าหวาดหวั่นมากขึ้นทุกขณะจิต ราวกับกำลังเดินเข้าสู่ปากของอสุรกายที่หลับไหล บนชั้นสองของคฤหาสน์พวกเขาพบกับทางเดินแคบๆ ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในแผนผังเก่าที่คเชนหาข้อมูลมา ปลายทางเดินนั้นสิ้นสุดลงที่ประตูไม้สักบานหนาทึบ ที่ดูแปลกแยกจากประตูบานอื่นๆ ในคฤหาสน์อย่างสิ้นเชิง มันไม่มีลูกบิด แต่กลับถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่ที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีน้ำตาลแดง บนผิวประตูที่สากด้านนั้น ยังปรากฏร่องรอยของยันต์สีชาดที่ลบเลือนไปตามกาลเวลา แต่ยังพอมองออกเป็นอักขระโบราณที่เขียนขึ้นเพื่อกักขังบางสิ่งบางอย่าง อากาศบริเวณหน้าประตูเย็นยะเยือกกว่าจุดอื่นอย่างเห็นได้ชัด จนนลินต้องยกมือขึ้นลูบแขน ภพซูมกล้องเข้าไปที่ยันต์และโซ่ตรวนด้วยความตื่นเต้น เขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาตามหา เป็นหลักฐานของพิธีกรรมมืดที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ วาทิตแสยะยิ้มอย่างท้าทาย เขาโยนกระเป๋าเครื่องมือลงบนพื้น และหยิบคีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ออกมา โดยไม่สนใจคำทัดทานของใคร นลินรีบเข้าไปคว้าแขนของคเชนไว้ เธออ้อนวอนด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่า อย่าเปิดมันเข้าไปเด็ดขาด พลังงานร้ายกาจที่แผ่ออกมาจากหลังประตูนั้น รุนแรงจนทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้และหายใจไม่ออก คเชนเองก็รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล แต่ความปรารถนาที่จะสร้างชื่อเสียงให้กลุ่ม และความตื่นเต้นจากการค้นพบสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนทำให้เขาลังเล ในขณะที่ภพกลับยุยงส่งเสริมวาทิตอย่างออกนอกหน้า เพราะภาพการทำลายผนึกอาถรรพ์เช่นนี้ ย่อมเรียกยอดผู้ชมได้อย่างถล่มทลายแน่นอน เสียงโลหะกระทบกันดังก้อง เมื่อวาทิตเริ่มลงมือตัดโซ่ตรวน เสียงตัดโซ่ดังแคร้ง สะท้อนกล้องไปตามทางเดินแคบๆ ก่อนที่ข้อต่อสุดท้ายจะขาดสะบั้นลง โซ่ตรวนหนักตึ้งร่วงหล่นกระแทกพื้นไม้เสียงดังโครม พร้อมกันนั้น ประตูไม้บานหนาก็แง้มออกเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเพียงความมืดสนิทที่อยู่ภายใน ลมเย็นจัดสายหนึ่งพวยพุ่งออกมาจากช่องว่างนั้น มันหอบเอาฝุ่นผงและกลิ่นประหลาดที่ยากจะบรรยายออกมาด้วย เป็นกลิ่นของดอกไม้แห้งที่ถูกทิ้งไว้จนเน่าเปื่อย ผสมกับกลิ่นกำยานจางๆ และกลิ่นสาบของความตายที่คละคลุ้งอยู่ในอากาศอันนิ่งสงั่นนั้น ไฟฉายของทุกคนดับวูบลงพร้อมกันชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะกระพริบติดขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ทุกคนยืนนิ่งแข็งทื่อ จ้องมองเข้าไปในความมืดมิดหลังบานประตูที่เปิดอ้ารอต้อนรับพวกเขาอยู่ คเชนทร์เป็นคนแรกที่ก้าวเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมนั้น แสงจากไฟฉายของเขากวาดไปทั่ว เผยให้เห็นห้องที่ว่างเปล่า ปราศจากเฟอร์นิเจอร์ใดๆ ผนังทั้งสี่ด้านฉาบปูนเรียบๆ ที่มีรอยด่างดำจากความชื้น แต่สิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องนั้นทำให้ทุกคนที่ตามเข้ามาต้องหยุดหายใจด้วยความตกตะลึง มันคือโลงศพไม้สักโบราณขนาดใหญ่ ที่แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง แต่สภาพของมันกลับน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าน่าชื่นชม เพราะทั่วทั้งโลงถูกพันธนาการไว้ด้วยสายสิญจน์นับพันนับหมื่นเส้น จนมองแทบไม่เห็นเนื้อไม้เดิม มันถูกพันทับซ้อนกันจนกลายเป็นก้อนด้ายสีขาวหม่นขนาดมหึมา ราวกับดักแด้ของอสูรกายที่รอวันฟักตัวออกมา สายสิญจน์แต่ละเส้นถูกโยงยึดกับหมุดเหล็กที่ตอกตรึงไว้กับพื้นและเพดานของห้อง สร้างเป็นโครงข่ายใยแมงมุมที่ซับซ้อนและแข็งแรงอย่างเหลือเชื่อ ภพเดินวนรอบโลงศพอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กล้องของเขาบันทึกภาพทุกมุม ทุกรายละเอียดของพันธนาการอันน่าทึ่งนี้ เขาพึมพำกับตัวเองถึงความสุดยอดของการค้นพบครั้งนี้ ในขณะที่นลินยืนตัวสั่นอยู่ที่ธรณีประตู เธอไม่ยอมก้าวเข้ามาในห้องแม้แต่ก้าวเดียว ใบหน้าของเธอซีดเผือดราวกับกระดาษ เหงื่อเม็ดเล็กๆ ผุดขึ้นเต็มหน้าผาก เธอมองก้อนสายสิญจน์นั้นราวกับมองอสรพิษร้าย วาทิตเดินเข้าไปใช้นิ้วจิ้มๆ ที่ก้อนด้าย แล้วหัวเราะในลำคอด้วยความสมเพช ระคนดูแคลนความเชื่อของผู้คนที่ทำเรื่องไร้สาระเช่นนี้ คเชนทร์เดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ถูกสะกดไว้ภายใต้เส้นด้ายเหล่านั้น มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งน่าเกรงขามและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ความพยายามในการผนึกโลงศพนี้ มันมากมายเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องงมงายธรรมดา มันคือความพยายามอย่างสุดชีวิตของใครบางคนที่จะกักขังบางสิ่งที่เลวร้ายอย่างที่สุดเอาไว้ ไม่ให้เล็ดลอดออกมาสู่โลกภายนอกได้อีก เขาไล้สายตาไปตามเส้นด้ายที่ถักทออย่างแน่นหนา จนเกิดเป็นคำถามในใจว่า อะไรกันที่มันน่ากลัวเสียจนต้องใช้มาตรการที่ดูบ้าคลั่งถึงเพียงนี้ และคำถามนั้นก็จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นที่อันตรายยิ่งกว่าความกลัวให้ลุกโชนขึ้นในใจของเขาและคนอื่นๆ ความเงียบอันน่าอึดอัดดำเนินไปเพียงไม่กี่อึดใจ ก่อนที่วาทิตจะทำลายมันลงด้วยการชักมีดพกเล่มใหญ่ ออกมาจากซองหนังที่ข้างเอว ใบมีดสะท้อนแสงไฟฉายวูบวาบจนแสบตา เขามองไปยังกลุ่มด้ายที่หนาที่สุด ซึ่งคาดอยู่กลางฝาโลงด้วยแววตาของนักล่าที่เจอเหยื่ออันโอชะ นลินร้องห้ามเสียงหลง แต่เสียงของเธอกลับจมหายไปในความมุ่งมั่นของชายร่างกำยำ ภพยกกล้องขึ้นจ่อ ถ่ายโคลสอัพใบหน้าอันแน่วแน่ของวาทิต สลับกับก้อนสายสิญจน์ เสมือนกำลังกำกับฉากไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์สยองขวัญ คเชนทร์ไม่ได้ห้ามปราม เขายืนนิ่ง ราวกับถูกสะกด ยอมให้ความสงสัยใคร่รู้เข้าครอบงำสามัญสำนึกจนหมดสิ้น เขาก็อยากจะเห็นเช่นกัน ว่าสิ่งที่ถูกขังอยู่ข้างในนั้นคืออะไรกันแน่ วาทิตไม่รอช้า เขายื่นมีดออกไปจ่อที่ปมสายสิญจน์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วเริ่มออกแรงกดใบมีดลงไปอย่างช้าๆ เส้นด้ายที่เหนียวและแข็งแรงกว่าที่คิด ค่อยๆ ตึงเปรี๊ยะทีละเส้น เสียงเสียดสีของใบมีดกับเส้นด้ายดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ มันเป็นเสียงที่แหลมเล็กและบาดหู ราวกับเสียงกรีดร้องของสัตว์ที่กำลังจะตาย นลินถึงกับยกมือขึ้นปิดหูและหลับตาลง เธอไม่อาจทนดูภาพตรงหน้าได้อีกต่อไป ในขณะที่คเชนทร์และภพต่างจ้องมองการกระทำนั้นอย่างไม่กระพริบตา ในที่สุดด้วยแรงกดมหาศาลของวาทิต เส้นด้ายกลุ่มแรกก็ขาดสะบั้นออกจากกัน เสียงดัง ผึง ราวกับสายกีตาร์ที่ขาดสะบั้น ทันทีที่สายสิญจน์เส้นหลักขาดออก ทุกสิ่งก็พลันเปลี่ยนแปลงไปในชั่วพริบตา เกิดลมกระโชกแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุ พัดกรูออกมาจากตัวโลงอย่างรุนแรงจนทุกคนเซถอยหลัง ไฟฉายในมือของทุกคนดับพรึบลงพร้อมกันอีกครั้ง ทิ้งให้ทั้งห้องจมอยู่ในความมืดมิดอันสมบูรณ์แบบ จากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของมนุษย์ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่แหลมสูง เย็นเยียบ และเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น มันดังก้องกังวานไปทั่วทุกอณูของอากาศ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงแกรกของไม้ที่ปริแตกจากภายในโลงศพ พันธนาการที่ยืนยงมานานหลายทศวรรษได้สิ้นสุดลงแล้ว และสิ่งที่ถูกกักขังไว้ก็ได้เป็นอิสระ ความโกลาหลบังเกิดท่ามกลางความมืด ทุกคนพยายามคลำหาทางออกจากห้องต้องสาปนั้นอย่างทุลักทุเล เสียงข้าวของล้มระเนระนาด ดังขึ้นพร้อมกับเสียงสบถของวาทิต เมื่อพวกเขาวิ่งกลับออกมาถึงโถงทางเดินได้ แสงไฟฉายก็กลับมาสว่างอีกครั้ง แต่บรรยากาศของคฤหาสน์ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันไม่ได้แค่เงียบ แต่เต็มไปด้วยการเฝ้ารอคอยอันมุ่งร้าย อุณหภูมิลดฮวบลง จนทุกคนเห็นลมหายใจของตัวเองเป็นไอสีขาว เสียงดนตรีไทยโบราณที่แสนโหยหวน เริ่มดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นท่วงทำนองที่เศร้าสร้อยและวังเวง จนบาดลึกเข้าไปในจิตใจของผู้ที่ได้ยิน พวกเขารู้ในทันทีว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์หลังเดิมอีกต่อไปแล้ว ภพยกกล้องขึ้นมาอีกครั้งด้วยสัญชาตญาณ แต่ภาพที่ปรากฏบนจอ LCD กลับทำให้เขาแทบสิ้นสติ กล้องของเขาสามารถจับภาพสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นได้ มันคือเงาสีดำ รูปร่างคล้ายสตรีในชุดไทยโบราณ กำลังร่ายรำอย่างเชื่องช้าอยู่ปลายสุดของทางเดิน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ใบหน้าของเงานั้นกลับว่างเปล่า เป็นเพียงความมืดที่หมุนวนราวกับหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสรรพสิ่ง เงาร่างนั้นค่อยๆหันมาทางพวกเขาอย่างช้าๆ แม้จะไม่มีดวงตา แต่นลินก็สาบานได้ว่ามันกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาทีละคน ก่อนที่ร่างนั้นจะเลือนหายเข้าไปในผนังราวกับควันไฟ ทิ้งไว้เพียงความเย็นยะเยือกและเสียงดนตรีที่ยังคงบรรเลงอยู่ไม่ขาดสาย ความกลัวเข้าเกาะกุมหัวใจของทุกคนอย่างสมบูรณ์แบบ วาทิตที่เคยหยิ่งผยอง บัดนี้หน้าซีดเผือดและมีเหงื่อกาฬแตกพลั่ก คเชนทร์ตะโกนสั่งให้ทุกคนวิ่งไปที่ประตูทางออก แต่เมื่อพวกเขาไปถึง ประตูไม้บานใหญ่ที่เคยแง้มอยู่ กลับปิดสนิทและล็อกตายจากด้านใน พวกเขาถูกขังไว้แล้ว ขังไว้กับสิ่งที่พวกเขาเพิ่งปลดปล่อยออกมา เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากทุกทิศทุกทาง เสมือนว่าวิญญาณร้ายตนนั้นอยู่รายล้อมพวกเขาไว้หมดแล้ว บนกระจกบานใหญ่ที่ประดับผนังโถงทางเข้า ปรากฏภาพสะท้อนของนางรำไร้หน้าที่ ที่กำลังจ้องมองพวกเขาจากด้านหลัง ก่อนที่กระจกทั้งบานจะแตกร้าวออกเป็นเสี่ยงๆ โดยไม่มีใครแตะต้อง กลุ่มนักสำรวจแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด คเชนทร์พยายามตะโกนเรียกให้ทุกคนมารวมกัน แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในเสียงดนตรีปี่พาทย์ที่ดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ วาทิตวิ่งเตลิดเข้าไปในห้องอาหารเก่าที่โต๊ะไม้ยาวเหยียดยังคงตั้งอยู่กลางห้อง พร้อมกับเก้าอี้ที่ล้มระเกะระกะ เขาหอบหายใจอย่างหนัก พิงผนังเย็นเฉียบเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นเงาดำทอดยาวเข้ามาจากประตู เงาของสตรีในชุดรำไทย ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาในห้องอย่างเชื่องช้าและสง่างาม ผิดกับความน่าสยดสยองของมัน แสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้วาทิตเห็นว่าเงานั้นไม่มีที่มา มันเป็นเงาที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีร่างต้น
วาทิตคว้าเก้าอี้ไม้ตัวหนักขึ้นมาเตรียมป้องกันตัว เขาตะโกนก่นด่าสิ่งลี้ลับนั้นด้วยความกลัวที่แปรเปลี่ยนเป็นความเกรี้ยวกราด แต่เงาร่างนั้นกลับไม่สะทกสะท้าน มันเริ่มร่ายรำอีกครั้ง ท่วงท่าที่เคยดูสวยงาม บัดนี้กลับบิดเบี้ยวและน่าขนพองสยองเกล้า แขนขาของมันหักพับในองศาที่ผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบประสานไปกับเสียงดนตรีมรณะ จากนั้นเงามืดหลายสายก็พุ่งออกจากร่างของมันเข้าพันธนาการแขนขาของวาทิตไว้ เขาพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่เรี่ยวแรงมหาศาลของเขากลับไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับพลังของภูตผีตนนั้น ร่างของเขาถูกตรึงนิ่งอยู่กับที่ ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่นิ้วเดียว
เสียงกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสของวาทิตดังขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนจะถูกตัดขาดไปอย่างกระทันหัน คเชน นลิน และภพที่ซ่อนตัวอยู่อีกฟากของคฤหาสน์ได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจน ตามมาด้วยเสียงของหนักถูกลากครืดคราดไปตามพื้นไม้อย่างเชื่องช้า แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง มีเพียงเสียงดนตรีที่ยังคงบรรเลงต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขารู้ได้ในทันทีว่า วาทิต ชายผู้ท้าทายอาถรรพ์และเป็นคนตัดสายสิญจน์เส้นแรก ได้กลายเป็นเครื่องสังเวยให้แก่วิญญาณร้ายตนนั้นเสียแล้ว ความกลัวที่เคยมีอยู่แล้ว ทวีความรุนแรงขึ้น เป็นความหวาดผวาจับขั้วหัวใจ ตอนนี้มันไม่ใช่การสำรวจบ้านร้างอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากนรกบนดิน หลังจากเงียบไปนาน คเชนและนลินก็ตัดสินใจเคลื่อนไหวอีกครั้ง พวกเขาพบภพนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ในตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ดวงตาของเขาเหม่อลอยและพึมพำถึงเงาไร้หน้าที่ที่เขาเห็นในกล้องไม่หยุดหย่อน คเชนตระหนักว่าการหาทางหนีออกไปตรงๆนั้นเป็นไปไม่ได้ พวกเขาจำเป็นต้องหาวิธีจัดการกับวิญญาณร้ายตนนี้เสียก่อน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวของเขา คฤหาสน์เก่าแก่ขนาดนี้ย่อมต้องมีห้องสมุด และในห้องสมุดอาจมีบันทึกหรือเบาะแสอะไรบางอย่างที่พอจะเป็นทางรอดได้บ้าง เขาจึงตัดสินใจพาทั้งนลินและภพที่ยังอยู่ในอาการช็อก มุ่งหน้าไปยังห้องสมุดที่อยู่ปีกตะวันตกของคฤหาสน์ โดยมีเสียงกระซิบเย็นเยียบและเสียงหัวเราะแผ่วเบา คอยไล่ตามพวกเขามาตลอดทาง ห้องสมุดของคฤหาสน์เต็มไปด้วยชั้นหนังสือไม้ สูงจรดเพดาน ที่แออัดไปด้วยตำราปกหนังเก่าคร่ำคร่า กลิ่นกระดาษเก่าและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ นลินเริ่มจุดเทียนไขที่พอหาได้ จากเชิงเทียนบนโต๊ะทำงานตัวใหญ่ เพื่อเพิ่มแสงสว่าง พวกเขาทั้งสามคนช่วยกันรื้อค้นหนังสืออย่างบ้าคลั่ง หวังว่าจะเจอเบาะแสอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับโลงศพและวิญญาณนางรำตนนั้น เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางความตึงเครียด พวกเขามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาอยู่ด้านนอก หรือเห็นเงาตะคุ่มเคลื่อนผ่านหน้าประตูที่แง้มไว้เป็นระยะระยะ เป็นการตอกย้ำว่าผู้ล่ากำลังเล่นสนุกกับเหยื่อของมันอย่างใจเย็น ในที่สุด นลินก็พบหนังสือเล่มหนึ่งที่แตกต่างจากเล่มอื่นๆ มันเป็นสมุดบันทึกปกหนังสีดำที่ไม่มีชื่อเรื่อง สอดอยู่ในซอกลึกหลังชั้นหนังสือ เมื่อเปิดออก พวกเขาก็พบกับลายมือหวัดๆที่บันทึกเรื่องราวของอนงค์ นางรำประจำตระกูลที่ถูกภรรยาหลวงผู้ริษยา ใช้วิชามนต์ดำกักขังวิญญาณไว้ในโลงศพหลังเธอเสียชีวิต บันทึกหน้าท้ายๆ ได้บรรยายถึงพิธีกรรมการสะกดวิญญาณไว้อย่างละเอียด รวมถึงวิธีแก้ไขในกรณีที่ผนึกถูกทำลาย มันคือความหวังเดียวที่พวกเขามีในตอนนี้ บันทึกระบุว่าการจะผนึกอนงค์กลับไปได้ ต้องใช้สายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกใหม่ เถ้ากำยานชนิดพิเศษ และของส่วนตัวของนางรำผู้นั้นมาเป็นเครื่องล่อ เมื่อได้เป้าหมายที่ชัดเจน คเชนทร์และนลินก็เริ่มลงมือทันที พวกเขาต้องหาเครื่องประกอบพิธีให้ครบ ก่อนที่วิญญาณของอนงค์จะแข็งแกร่งขึ้น จนไม่สามารถควบคุมได้อีก จากบันทึกพวกเขาพบว่า ห้องนอนเก่าของอนงค์อยู่ไม่ไกลจากห้องสมุด ทั้งสามจึงค่อยๆย่องไปตามทางเดินที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัว ประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัวเต็มที่ คอยระวังการปรากฏตัวของนางรำไร้หน้าตลอดเวลา ในห้องนอนเก่านั้น ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวยังคงวางอยู่ในสภาพเดิม ราวกับเจ้าของเพิ่งจากไปไม่นาน มีโต๊ะเครื่องแป้งที่กระจกแตกร้าว ตลับแป้งโบราณ และหวีสับที่ทำจากกระดองเต่า คเชนทร์นึกขึ้นได้ว่า ในกระเป๋าเป้ของเขามีสายสิญจน์ที่ได้รับมาจากพระอาจารย์ที่นับถือติดมาด้วย มันเป็นของขลังที่เขาพกติดตัวเพื่อความสบายใจเสมอมา และไม่เคยคิดว่าจะได้นำมาใช้ในสถานการณ์จริงเช่นนี้ ส่วนเถ้ากำยานนั้น นลินพบกระถางกำยานเก่าในห้องพระ ซึ่งอยู่ติดกับห้องนอนของอนงค์ แม้กำยานจะมอดดับไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีเถ้าหลงเหลืออยู่พอที่จะใช้ในพิธีได้ ปัญหาคือของส่วนตัวของอนงค์ที่จะใช้เป็นเครื่องล่อ พวกเขารื้อค้นข้าวของบนโต๊ะเครื่องแป้ง และในตู้เสื้อผ้า แต่ก็ไม่รู้สึกว่าชิ้นไหนจะมีพลังงานตกค้างที่รุนแรงพอจะดึงดูดวิญญาณได้ จนกระทั่งภพเหลือบไปเห็นประกายโลหะเล็กๆ บนพื้นข้างเตียงนอน สิ่งที่ภพเห็นคือปิ่นปักผมเงินที่หักครึ่ง ปลายด้านหนึ่งแกะสลักเป็นดอกพุดตานอย่างงดงาม ทันทีที่นลินหยิบมันขึ้นมา เธอก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมา และความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรงที่ตกค้างอยู่ในวัตถุชิ้นนี้ นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อได้ของครบทั้งสามอย่างแล้ว เป้าหมายต่อไปคือการกลับไปยังห้องที่มีโลงศพ เพื่อทำพิธีผนึกวิญญาณอีกครั้ง คเชนทร์มองหน้าเพื่อนร่วมชะตากรรมทั้งสองคน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้าย หากทำพลาด พวกเขาทุกคนจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของคฤหาสน์สยองขวัญหลังนี้ไปตลอดกาล พวกเขาตัดสินใจทำพิธีที่โถงกลาง ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางกว่า นลินให้เถ้ากำยาน วาดวงกลมล้อมรอบโลงศพที่ถูกลากออกมาวางไว้กลางโถง และวางเทียนไขไว้ตามจุดต่างๆ ขณะที่คเชนทร์เตรียมสายสิญจน์และกำปิ่นปักผมหักไว้ในมือแน่น ทันทีที่การเตรียมการเสร็จสิ้น ร่างของอนงค์ก็ปรากฏขึ้นอย่างเต็มตัวกลางโถง ไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดนางรำที่งดงาม ทว่าน่าสยดสยอง ใบหน้าของเธอยังคงพร่าเลือน เป็นความมืดที่หมุนวน แต่ความโกรธเกรี้ยวและแรงอาฆาตนั้นชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด เสียงดนตรีปี่พาทย์ดังกระหึ่มจนผนังสะเทือน และนางรำไร้หน้าก็เริ่มระบำมรณะของเธอ ท่วงท่าร่ายรำของอนงค์ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและทนพลัง ทุกการเคลื่อนไหวของเธอส่งผลให้ความเป็นจริงรอบตัวบิดเบี้ยว โคมไฟระย้าแกว่งไปมาอย่างรุนแรง เฟอร์นิเจอร์ลอยขึ้นกลางอากาศ วอลเปเปอร์บนผนังหลุดร่อนออกมาเป็นแผ่นๆ วิญญาณร้ายไม่ได้โจมตีพวกเขาโดยตรง แต่เลือกที่จะทำลายขวัญและกำลังใจ ด้วยการสร้างภาพหลอนอันน่าสยดสยอง คเชนเห็นภาพตัวเองถูกโซ่ตรวนล่ามไว้กับโลงศพ ส่วนนลินเห็นภาพตัวเองถูกบังคับให้ร่ายรำไปพร้อมกับอนงค์จนกระทั่งร่างแหลกสลาย ภพเห็นกล้องของเขาเต็มไปด้วยเลือดและดวงตาที่จ้องมองกลับมาอย่างอาฆาต ทุกคนต่างตกอยู่ในฝันร้ายของตัวเอง
ในขณะที่สติของคเชนและนลินกำลังจะดับวูบลง ภพที่แม้จะหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขานึกถึงแสงแฟลชจากกล้องได้ จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และกดเปิดไฟฉายส่องไปยังใบหน้าที่ว่างเปล่าของอนงค์อย่างสุดกำลัง ลำแสงที่สว่างจ้าอย่างกระทันหันทำให้อนงค์ชะงักงันเป็นครั้งแรก ร่างโปร่งแสงของเธอสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่แหลมสูง จนแก้วหูแทบแตก มันเป็นโอกาสเพียงชั่วพริบตาเดียว คเชนได้สติกลับคืนมา และตะโกนสุดเสียง พร้อมกับชูปิ่นปักผมขึ้นล่อ ส่วนนลินก็เริ่มสวดคาถาผนึกวิญญาณ ที่ท่องจำมาจากสมุดบันทึกด้วยเสียงอันดังและมั่นคง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว
คาถาของนลินและปิ่นปักผมในมือของคเชนเริ่มส่งผล วิญญาณของอนงค์ที่กำลังเจ็บปวดจากแสงไฟฉาย หันมามองปิ่นปักผมนั้นด้วยความโหยหาและความแค้นที่ปะปนกัน ร่างของเธอถูกดึงดูดเข้าหาเครื่องรางชิ้นสุดท้ายในชีวิตอย่างไม่อาจต้านทานได้คเชนค่อยๆเดินถอยหลังทีละก้าวล่อให้วิญญาณร้ายตามเขาไปยังโลงศพที่เปิดอ้ารออยู่ อนงค์กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง พยายามต่อสู้กับพลังของคาถาที่กำลังดูดกลืนเธอเข้าไปในที่คุมขังเดิม อากาศรอบตัวหมุนคว้าง ข้าวของปลิวกระจายไปทั่วโถงนลินยังคงสวดต่อไปไม่หยุด แม้เลือดจะไหลออกจากจมูกและปากก็ตาม เธอรู้ว่าหากเธอหยุดตอนนี้ ทุกอย่างจะจบสิ้นลงทันที เมื่อคเชนล่อวิญญาณของอนงค์มาถึงปากโลงได้สำเร็จ เขาก็โยนปิ่นปักผมเข้าไปข้างใน ร่างโปร่งแสงของนางไร้หน้าถูกดูดเข้าไปในโลงศพตามวัตถุชิ้นนั้นทันทีคเชนทร์ไม่รอช้า เขาใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ผลักฝาโลงที่หนักอึ้ง ปิดลง ดัง ปัง และตะโกนบอกให้นลินเริ่มพันสายสิญจน์ นลินและภพที่ได้สติกลับมา ช่วยกันนำสายสิญจน์ที่ได้รับการปลุกเสกมา พันรอบโลงศพอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสียงทุบและเสียงกรีดร้องจากข้างในโลง ดังโหยหวนจนน่าใจหาย แต่เมื่อสายสิญจน์เส้นสุดท้ายถูกพันรอบและผูกปมจนแน่นหนา ทุกเสียงก็เงียบลงในฉับพลัน ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
พร้อมกันกับที่ผนึกเสร็จสมบูรณ์ แสงแรกของวันก็สาดส่องผ่านหน้าต่างที่แตกละเอียดเข้ามาในคฤหาสน์ เสียงดนตรีปี่พาทย์หายไป ความเย็นเยียบและแรงกดดันสลายไปสิ้น บรรยากาศกลับสู่สภาพของบ้านร้างธรรมดาร้างหลังหนึ่ง ประตูทางออกบานใหญ่ปลดล็อกตัวเองออกดัง คลิกคเชนและนลินมองหน้ากันด้วยความอ่อนล้าและโล่งใจ ก่อนจะพยุงภพที่ยังคงตัวสั่นเทาและมีสายตาที่ว่างเปล่า เดินโซซัดโซเซออกจากคฤหาสน์นรกหลังนั้นไป พวกเขารอดชีวิตมาได้ แต่บาดแผลทางใจที่ได้รับจากการปลดปล่อยและผนึกนางรำไร้หน้า จะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปจนตลอดชีวิต ทิ้งไว้เพียงโลงศพที่ถูกพันธนาการอีกครั้ง ณใจกลางโถงอันเงียบสงัด รอคอยผู้มาเยือน โง่เขลารายต่อไป